ต้องป่วยด้วยโรคภัยต่างๆ เป็นสิ่งที่เราและสัตว์ต่างๆไม่ปรารถนา เพราะเป็นเรื่องทุกข์ทรมานต้องการให้หาย ต้องการความสุขความสบาย ฉะนั้น จึงมีวิธีการบริหารรักษา จะให้หายจากโรควิธีใด เช่น หมอ คนรักษา หมอผี คนรักษา หมอเทวดา รักษา หมออิน รักษา หมอพรหมรักษา ต้องทดลองรักษาดูว่าเขารักษาด้วยวิธีนั้น จะรักษาโรคได้ไหม ถ้ายังไม่หาย ก็เปลี่ยนวิธีใหม่จนกว่าจะถูกต้อง โรคภัยไข้เจ็บหายไปได้ เพราะการรักษาด้วยวิธีต่างๆ ที่หมอทำกันอยู่ ก็มีทั้งหายได้และไม่หาย อย่างกินยาฉีดยาหายก็มี ไม่หายก็มี วิธีจับเส้นหายก็มี หมอใช้ยาอย่างเดียวกัน รักษาคนหนึ่งหายได้ แต่อีกคนหนึ่งตายเสียจะว่ายังไง ตามหลักธรรมทางพุทธศาสนาเรียกว่ากรรม ความเจ็บเกิดจากวิบากของกรรม คือกรรมของคนคนนั้นที่ทำไว้แล้วในอดีต เป็นกรรมแรงกล้า หรือชีวิตจบลง แค่นั้นทำกรรมต่อไม่ได้ จะช่วยจะรักษาพยาบาลด้วยวิธีใดๆ ไม่ได้ผลเลย ตายอย่างเดียวเท่านั้น พูดถึงเรื่องกรรมแล้ว คนเรามีกรรมทุกคน เพราะกิเลสกรรมวิบาก เป็นสังสารจักร ทำให้ใจต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังขาร สังขารนี้แหละเป็นกรรม แยกออกเป็นบุญ เป็นบาป ไม่ใช่บุญ ไม่ใช่บาป สังขารนี้มีกิเลส อวิชชาตัณหาอุปาทานเป็นเหตุ เป็นปัจจัยอุดหนุน กามภพ รูปภพ จึงต้องมีไม่รู้จบ เมื่อใจยังไม่สิ้นอวิชชาตัณหาอุปาทาน ทีนี้เรื่องของใจนี่แหละ เมื่อหลงอวิชชาความไม่รู้จักกรรมมีอยู่ อาจทำกรรมเสียมากมาย เป็นอเนกอนันต์ ทั้งทั้งที่ใจทำอยู่ แต่ไม่รู้ ตัณหาใจทำอยู่ แต่ใจไม่รู้ตัณหา ความอยากเป็นบาปอย่างไร ตัณหาเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดอย่างไร ใจไม่รู้ เพราะหลงอวิชชาครอบงำใจ ใจทำแล้วทำอีก ทำจนชิน ทำจนเคย ทำจนคล่อง เป็นกามตัณหา เพราะตัณหา เมื่อตัณหามีแล้วก็เกิดอุปาทานความยึดมั่นถือมั่น พระพุทธเจ้าสอนให้ละตัณหาใจไม่ได้ ใจละไม่ได้ เพราะอุปาทานรวบรัดเอาไว้ แล้วละไม่ออกมันแน่นหนาเสียเหลือเกิน อะไรอะไรก็ของเราทั้งนั้น ใจเรา ตัวเรา กายเรา เวทนาเรา สัญญาของเรา สังขารเรา วิญญาณเรา ของเราทั้งนั้นจะไปละได้ยังไง นี่แหละกิเลสกรรม ยึดทั้งกรรมดี ยึดทั้งกรรมชั่ว วิบากผลสุขบ้าง ทุกข์บ้าง ทั้งทางกาย ทั้งทางใจ ไม่รู้กรรมเป็นอะไร เพียงแต่กรรมปาณาติบาต คือการฆ่าสัตว์ ก็มากมายก่ายกอง เคยฆ่าอะไรบ้าง ฆ่าคนไหม ฆ่าหมูไหม ฆ่าวัวไหม ฆ่าควายไหม ฆ่าเป็ดไหม ฆ่าไก่ไหม ฆ่านก ฆ่าหมู ฆ่าปู ฆ่าปลา ฆ่ากบ ฆ่าเขียด ฆ่าอึ่งอ่าง ฆ่าแมลง ฆ่าปลวก ฆ่าลิ้น ฆ่ายุง เพียงแต่การฆ่าก็มากมาย ทำให้เขาเป็นทุกข์ทรมานถึงตาย เอาต้มบ้าง ลาบ ปิ้ง ทอด ตี ทุบหัว บีบหัว ปาดคอ หักเขี้ยว หักขา เอากิน เอาขาย เอาให้คน เอาให้สัตว์ เวลาทำกรรมชั่ว ปาณาติบาตหาได้นึกไม่ว่า ทำทุกข์ให้แก่ท่าน ทุกข์นั้นจะถึงเรา กรรมที่เราเคยเบียดเบียนเขา กรรมนั้นจะย้อนมาเบียดเบียนเรา กรรมที่เราฆ่าเขา กรรมนั้นจะมาฆ่าเรา เพราะเรามีกรรมเป็นเผ่าของตน เราทำกรรมชั่วก็ได้ชั่ว ได้ของไม่ดี ได้ความทุกข์ยากลำบาก เหมือนเราทำให้เขานั่นแหละ จะไปโทษใคร โทษที่กิเลสที่เราทำ โทษกรรมที่เราสร้างนั่นแหละ ยังกรรมอย่างอื่นๆอีก เช่น การลักทรัพย์ การเสพกาม การพูดปด การพูดส่อเสียด การพูดคำหยาบ การพูดเพ้อเจ้อ เหลวไหล การดื่มสุรา การกินข้าวเย็น การดูการฟ้อนรำ ขับร้อง เครื่องขับประโคมดนตรี การดีดสีตีเป่า การประดับประดาร่างกาย ด้วยดอกไม้ของหอม เครื่องย้อม เครื่องทาต่างๆ เพื่อหลอกลวงใจตนเอง และใจคนอื่นให้ลุ่มหลงมัวเมา อยากได้ยินดีในการนอนเสื่อยัดนุ่นและสำลี การยินดีในเงินในทองทำลายศีลธรรม ทำลายกรรมอันเป็นบุญกุศลนี่แหละเรื่องกิเลส อกุศลนี้ทำเสียมากมายก่ายกองเสียแล้ว มองไปอดีตดูสิ การท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิด เป็นคนบ้าง เป็นอิน เป็นพรหม เป็นสัตว์ บ้างเกิดกลับมาเป็นมนุษย์อีก มันก็ยังไม่รู้โทษของกิเลสของกรรม ทั้งที่ใจอยู่ในกายนี้ ก็ยังดูกายดูใจไม่ออกเลยว่า อะไรเป็นมโนกรรม กรรมที่ทำทางใจ อะไรเป็นวจีกรรม กรรมที่ทำทางวาจา อะไรเป็นกายกรรม กรรมที่ทำทางกาย อะไรเป็นกุศลกรรม ยังดูกรรมที่ทำทางกายวาจาใจไม่ออก บอกสอนใจตัวเองให้ละกรรมชั่วไม่ได้ บอกสอนใจตัวเองให้ทำกรรมดีไม่ได้ บอกสอนใจตัวเองให้ทำเอามรรคเอาผลนิพพานก็ไม่ได้ มองใจตัวเองเท่านี้แหละ มืดมนไปด้วยอวิชชา ไม่รู้ว่าใจทำอวิชชาอย่างไร ไม่รู้ว่าใจทำตัณหาอย่างไร ไม่รู้ว่าใจทำความโกรธพยาบาทอาฆาตจองเวรอย่างไร ไม่รู้ว่าใจยึดถืออย่างไร ยึดเอาอะไร ยึดถือรูปถือนาม ยึดถือกรรมแล้วมันได้อะไร ใจยึดถือแล้วมันเป็นพลุเดือดร้อนใจไหม เมื่อใจเดือดร้อนเป็นทุกข์แล้วทำไมใจไม่ละไม่ปล่อยวางกรรม กรรมนี่แหละกรรมของใจแท้ๆ จึงควรปรับปรุงแก้ไขใจ ใจทำความหลง ความไม่รู้ ความมืดมน การได้ใจก็จะต้องทำความรู้จริง รู้แจ้ง ความมีจริง ความเป็นจริง เหตุของกิเลสที่ใจทำกรรม ที่สร้างวิบากผล ที่ใจเสวยใจทำความหลงได้ใจ ทำความรู้แจ้ง รู้จริงไม่ได้ หรือใจไม่รู้ทุกข์ใจ ไม่รู้เหตุให้เกิดทุกข์ใจ ไม่รู้เหตุในการดับทุกข์ใจ ไม่รู้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ใจ จะศึกษาใจจะทำให้รู้ทุกข์ ใจจะทำให้รู้เหตุให้เกิดทุกข์ ใจจะทำให้รู้ความดับทุกข์ ใจจะทำให้รู้ศีล สมาธิ ปัญญา อันเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ไม่ได้ หรือได้มันอยู่ที่กรรม คือการกระทำของใจนี่แหละ